บทที่ 3 กราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้น เรื่องคู่อันดับและกราฟของคู่อันดับ คู่อันดับนะครับก็คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งสองสิ่งนะครับ โดยประกอบด้วยสมาชิก 2 ตัว เราเรียกอย่างง่ายๆว่าสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลังนะครับ ซึ่งการเขียนคู่อันดับเนี่ยเราสามารถเขียนได้จากแผนภาพนะครับ ดังรูปนี้เลยครับ และเราสามารถเขียนคู่อันดับจากตารางข้อมูลได้นะครับ ตามรูปนี้เลยครับ เราก็จะได้คู่อันดับมาเป็นคู่อันดับ 1 7 คู่อันดับ 2 14 คู่อันดับ 3 21 คู่อันดับ 4 28 นะครับ จากข้อมูลดังกล่าวนะครับ มีข้อมูลอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือสมาชิกที่แสดงจำนวนของดินสอ และกลุ่มที่ 2 คือ ราคาของดินสอที่มีหน่วยเป็นบาทครับ ข้อควรระวังนะครับ การเขียนคู่อันดับ ไม่ควรสลับตำแหน่งสมาชิกตัวหน้าและสมาชิกตัวหลัง เพราะว่าจะให้ความหมายผิดพลาดได้ครับ ส่วนเรื่องกราฟนะครับ กราฟเนี่ยจะมีเส้นแกนนอนเราจะเรียกว่าแกน x นะครับ เส้นแกนตั้งเราจะเรียกว่าแกน y ระบบพิกัดแกน การเขียนคู่อันดับลงบนกราฟสามารถทำได้ง่ายๆครับ โดยปกติแล้วคู่อันดับจะเขียนอยู่ในรูปคู่อันดับ x y หมายความว่าสมาชิกตัวหน้าของคู่อันดับคือจำนวนที่อยู่บนแกน x สมาชิกตัวหลังของคู่อันดับคือจำนวนที่อยู่บนแกน y ครับ ซึ่งเราสามารถแบ่งระนาบนะครับออกเป็น 4 ส่วน แต่ละส่วนจะเรียกว่าจัตุภาคนะครับ ซึ่งส่วนตรงนี้คือจัตุภาคที่ 1 ครับ ส่วนตรงนี้คือจัตุภาคที่ 2 ตรงนี้คือจัตุภาคที่ 3 ตรงนี้คือจัตุภาคที่ 4 ครับ นี่คือตัวอย่างการลงจุดคู่อันดับบนระบบพิกัดฉากนะครับ จุด A ตำแหน่งคือคู่อันดับ 5 2 นะครับ จุด A ก็อยู่ตรงแกน x อยู่ตรงหมายเลข 5 นะครับ ส่วนแกน y จะตรงกับหมายเลข 2 ครับ จุด B คือคู่อันดับ -1 7 นะครับ จุด B นะครับ จะตรงกับแกน x ก็คือ -1 ครับ แล้วก็จะตรงกับแกน y คือเลข 7 ครับ ตำแหน่งของจุด C นะครับ จุด C อยู่ตรงแกน x ตรงหมายเลข-4ครับ อยู่ตรงแกน y ตรงหมายเลข-2นะครับ ตำแหน่งของจุด C จึงจะอยู่ที่ตำแหน่ง -4 -2 ครับ เรามาดูตัวอย่างการลงจุดพิกัดของคู่อันดับนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็คือเราจะหาลงจุดพิกัดของคู่อันดับ -3 -4 -4 -1 6 -3 และคู่อันดับ -1 -5 นะครับ คู่อันดับ -3 -4 นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะตรงกับแกน x คือ -3 แกน y คือ -4 นะครับ ส่วนคู่อันดับ -4 -1 นะครับ จะอยู่จุดนี้ครับ ซึ่งจะตรงกับแกน x คือ -4 แกน y คือ -1 นะครับ คู่อันดับ 6 -3 นะครับ จะอยู่ตรงจุดนี้ครับ ซึ่งจะตรงกับแกน x คือ 6 ครับ จะตรงกับแกน y คือ -3 ครับ ส่วนคู่อันดับ -1 -5 นะครับ จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ซึ่งจะตรงกับแกน x คือ -1 ครับ แกน y คือ -5 ครับ